จะมาพูดถึงเรื่องราวของพยัคฆ์สีพนมตัวจี๊ดของอบจ.ชัยนาท
สวัสดีครับผมนายพยัคฆ์ สีพนมจากทีมอบจชัยนาทครับตำแหน่งกองกลางครับก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีครับ ก็ทุกๆทีมก็ เข้มข้นหมดทุกทีมครับ
ทำไมเราได้เริ่มเล่นฟุตบอลครับตอนนั้น
ก็ตอนนั้น เริ่มจากทีมตอนประถมเลยครับโรงเรียน ที่จันทบุรีครับ ก็ตอนนั้นมีแข่งเหมือน ฟุตบอลอบตอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเข้าไปซ้อมแล้วก็ได้ได้มีโอกาสลงเล่นครับ
แล้ว ทำไมได้ถึงได้มาอยู่ที่อบจชัยนาทครับ
ก็ พอดีเอ่อโค้ชที่จันทร์เขารู้จักกับโค้ชอ้อนครับ แล้วทีนี้โค้ชอ้อนได้เห็นแววก็เลยชวนมาเรียนที่ชัยนาทครับ
กี่ปีแล้วที่เรามาอยู่ที่นี่
ก็ ปีที่หกแล้วครับปีสุดท้ายแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับกับทีมนี้ความรู้สึกเรา
ก็รู้สึกประทับใจมากครับ อบอุ่นมากครับอบจชัยนาท
ตอนนี้ยังเป็นสัญชาติอะไรอยู่
ชาติลาว
ตอนนี้ยังเป็นสัญชาติลาวอยู่ครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากได้สัญชาติไทยครับ
อยากเล่นให้ทีมชาติไทยไหมครับ
อยาก สบายดี ข้าพเจ้าพยัคฆ์ สีพนม รู้สึกดีใจ แล้วก็ มีความสุขครับ ที่ได้มาเล่นทีมชาติลาว พ่อแม่ของผมอยู่ อยู่บ้านยางคำ แล้ว
โอเคครับก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีหรือว่าสบายดีนะครับก็ ตอนนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับกับน้องคนนี้นะครับ คีย์แมนตัวสำคัญของอบจ.ชัยนาทนะครับก็น้องคนนี้นะครับ มีชื่อว่านะครับก็คือชื่อเล่นชื่อบิ๊กนะครับ เป็นกัปตันของโรงเรียนอบจ.ชัยนาทนะครับแข่งฟุตบอลนะครับกีฬาเจ็ดสีนะครับแข่งเจ็ดคนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับน้องนะครับ เป็นคนลาวนะครับถือว่ามาประสบผลสำเร็จที่ไทยนะครับน้องนะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับจันทบุรีนะครับน้องก็มีโอกาสนะครับมีเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์ในตัวนะครับก็คือ เกิดจากโค้ชคนไทยนะครับไปเห็นแบบว่าเห็นแววเห็นทักษะการเล่นนะครับก็จากที่ตะวันดู แมตช์แข่งขันหรือว่าหลายๆแมตช์ที่ดูที่ผ่านมาก็ถือว่าน้องเป็นคนที่แบบเล่นนิ่งมากจ่ายบอลแบบโอ้โหดีสุดยอดมีความกระตือรือร้นมีจังหวะเข้าสกัดบอลเข้านี่โอ้โหแบบว่าให้กำลังใจเพื่อนหรือว่าให้กำลังใจทีมนะครับ เพราะตอนนี้เป็นคนสำคัญมากสำหรับอบจ.ชัยนาทรู้สึกว่า น้องได้รับรางวัลนะครับก็คือคว้ารางวัล เอ็ม วี พี นะครับของทัวร์นาเมนต์ใช่ครับแล้วก็ถือว่าน้องประสบผลสำเร็จอย่างมากแล้วก็ สร้างชื่อเสียงนะครับชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและก็ประเทศลาวคนลาวโหตอนนี้ บ่าวตะวันเองก็โห ภูมิใจมากนะครับก็ ไม่เกี่ยวนะครับว่าจะเป็นคนที่ไหนนะครับคนที่คนไทยหรือว่าคนต่างชาตินู่นนี่นั่นแต่ สำหรับประเทศไทยนี่นะครับเปิดโอกาสให้ตลอดนะครับเปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถก็ น้องนะครับน้องก็ถือว่าเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์เพราะเกิดขึ้นมาแล้ว โค้ชเห็นแล้วมีแววแล้วจับมาฝึกซ้อมก็ขอบคุณครับขอบคุณโค้ชคนไทยทุกๆคนนะครับขอบคุณครับที่ช่วยน้องที่คอยปลุกปั้นคอยหล่อหลอมน้องให้เป็นตัวสำคัญตัวเก่งเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้น้องจะติดทีมชาติด้วย ทีมชาติของลาวรู้สึกว่าสองปีที่แล้วนะครับน้องมีโอกาสได้เข้ามาคว้าแชมป์อ่าได้เข้ามาแข่งนะครับไม่เข้ามาชิง ได้เข้ามาชิงตรงนี้นะครับแต่ว่าน้องพลาดโอกาสนั้นไปนะครับก็จะเมื่อสองปีก่อนนะครับแต่ว่าปีนี้น้องถือว่าทำประสบผลสำเร็จโอ้โหตอนนี้เลื่อนผ่านไปทางไหนก็เจอนะครับไปทางไหนก็เจอตอนแรกว่าตะวันก็ไม่รู้นะครับว่าน้องเป็นคนลาวนะครับก็มีโอกาสโอ้โหทั้งโซเชียลทั้งอะไรขึ้นมาแบบเต็มเต็มเต็มโหเยอะหมดเลยก็เลยโหต้องดูแล้วเมื่อคืนนี้นอนดูแบบโอ้โหเยอะมากนะครับสำหรับพยัคฆ์สีพนมนะครับ นี่นะครับก็ ถือว่าเป็นคนลาวที่มาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ แล้วก็คนลาวนะครับ อ่านประวัติคร่าวๆของน้องนะครับก็คือชื่อเล่นของน้องก็คือมีชื่อบิ๊กนะครับ ชื่อจริงก็คือพยัคฆ์สีพนม คือนักฟุตบอลเยาวชนนะฮะไทยลาวนะครับ หรือว่าลาวไทยนะครับเขาได้แต่งถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันนะครับอบจ.ชัยนาทได้รับรางวัลผู้เล่น ทรงคุณค่า เอ็ม วี พี การแข่งขันฟุตบอล นักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีปี สองพันยี่สิบห้า นะครับประวัติของน้องก็คือเขาเป็นนักฟุตบอลลาวลุ่งที่เกิดที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับและย้ายมาใช้ชีวิตที่จังหวัดจันทบุรีประเทศไทยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะฮะตั้งแต่น้อยๆนะครับ เป็นเป็นกัปตันทีมอบจ.ชัยนาทที่พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอล นักเรียนเจ็ดคนนะครับ นี่ครับคว้ารางวัลด้วยนะครับ ถูกเรียกติดทีมชาติชุด อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ความโดดเด่นของน้องนะครับมีหลายๆอย่างหนึ่งเลยคือความอดทน นะครับตามที่บ่าวตะวันได้ดูมาก็คือเวลาจะฝนตกแดดออกอะไรน้องก็ถือว่าเป็นคนที่แบบโอ้โหมุ่งมั่นมานะฝึกนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับมีทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการจ่ายบอลที่แม่นยำแมตช์จังหวะที่ แข่งกันนะว่าตอนก็มีโอกาสได้นั่งดูโอ้โหจ่ายบอลนี่คือแบบนิ่งมากนะครับนิ่งมากคนนี้ มีความเป็นผู้นำในสนามและทัศนคติที่ดีนะครับ ถือว่าเป็นแรงแรงบันดาลใจให้กับทีมหรือว่า รุ่นน้องที่อยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จปีนี้ก็ยินดีกับน้องด้วย ยินดีกับครอบครัวนะครับ ยินดีกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับ ก็ บ่าวตะวันก็มีแต่ ภาวนาให้น้องนะครับ ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ขอสัญชาติไทยได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณประเทศไทยที่มอบโอกาสให้ นะครับ มอบโอกาสให้คนลาวที่ สามารถเข้ามาเรียนที่ไทยได้ สามารถเข้ามา อ่าสามารถเข้ามาแสดงความสามารถตรงนี้ได้ให้น้องประสบผลสำเร็จก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นสิ่งที่ผมน่าชื่นชอบมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะคอยติดตามน้องต่อไปนะครับ คอยติดตามคอยให้กำลังใจน้องต่อไปนะครับ ไม่ว่าน้องจะเล่นที่ไหนที่ลาวหรือว่าที่ไทยตะวันก็จะคอยชมคอยดูตลอด แล้วก็ฝากทุกคนนะครับที่เป็นคนไทยหรือว่าคนลาวนะครับ ฝากติดตามน้อง ฝากให้กำลังใจน้อง ฝากส่งเชียร์น้องนะฮะก็บ่าวตะวันก็มีคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ